ลูกค้าซื้อเทอร์โบมาให้ติดตั้งครับ บอกว่ารับ boost 45 อยากให้จูน boost 40 เป็นเทอร์โบแปรผัน จัดให้ครับ นี่ดูครับ boost ของเดิมๆนะฮะ ตอนที่ยังไม่จูนก็อยู่ประมาณเนี่ยฮะ28 28 พอเราจูนเสร็จปุ๊บ 38 ฮะ เห็นนะเนี่ย 40 เนี่ย ต่ำกว่า 40 หน่อยนึงก็มา 38 37 38 นี่ไง 37.5 ของเดิมประมาณ 27 28 เพิ่มมาอีก 10 ฮะ นี่เป็นไง ท้ายมันก็ต้อง drop ลงตามลักษณะนิสัยนะฮะ ไอตรงนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ไอตรงนี้นะสิ นี่ แรงม้าเพิ่มขึ้นมา 5 ตัว ช่วงเนี้ยหน่อยเดียว ถามว่าทำทำไม เพิ่ม boost มา 10 กว่าปอนด์เพื่ออะไร อันนี้คือยังไม่จูนยกไม่จูนดันนะฮะ ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดเลยดูดิ เดี๋ยวเราจะมาลองจูนกันดูแล้วเดี๋ยวจะลองทำแบบ boost น้อยกับ boost เยอะให้ดูว่าแรงม้าแรงบิดต่างกันแค่ไหนก็ลองติดตามกันนะฮะ